นี่ผมซื้อนี้มาเป็นช็อกโกแลตทางฝั่งเชียงราย พวกตามดอยตามอะไรเนี่ยครับ ซึ่งมันจะติดปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งครับ พอส่งพัสดุมันละลายครับเนี่ยดูดิ มันจะแบบ <laughs> ไม่ใช่รูปทรงของมันอะเนี่ยพอแกะห่อกระดาษมาข้างในก็จะเป็นฟอยล์ใช่ไหมซึ่งข้างในฟอยล์มีถุงซิปล็อกอยู่ นี่ แล้วดูช็อกโกแลตยังสวยอยู่เลยครับ คืนนี้ผมเอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะ แต่ว่าก่อนหน้ามันเหลวแบบนิ่มๆเลยอะซึ่งมันก็ไม่ได้แย่มากนะ พอไปแช่ตู้เย็นก็แข็งกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งที่แบบไม่ได้เหลวเละอะยังเป็นท่อนๆให้เราหักออกมากินได้ เป็นดาร์กช็อกโกแลต100% dark จริง ขมปิ๊ดซึ่งช็อกโกแลตทางเหนือเนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวครับ ผมสั่งมาอีก 2 เจ้า ก็มาแกะดูกันว่าผลจะออกมาเป็นไงนะครับ นี่ ตอนส่งเขาก็จะใส่ฟอยล์มาอย่างนี้นะ แล้วก็มีนี่ถุงเย็นใส่มาตอนส่ง นี่ของกัมมลานะครับเจ้านี้ แต่จะแกะดูเลยว่าเขาเจอปัญหาช็อกโกแลตเละเทะหรือเปล่า ยังคงรูปนะครับ อันนี้ไม่ได้แช่เย็นนะอ่ะบีออกมาลองชิมเลย นี่ช็อกโกแลต 70%มีความหวานอยู่ น่าจะหวานน้ำผึ้ง ต่อมาเจ้าหนึ่ง เจ้านี้มาเป็นแบบนี้นะครับ ของช็อกโกนอตอันนี้ก็ 70% หักครึ่งนิดนึงนะ รสชาติ ไม่รู้สึกหวานเหมือนอันเมื่อกี้ แต่ว่ากินง่าย อันนี้ดี ก็โอเคนะ ช็อกโกแลตคนไทย ส่งตรงจากดอย เฮ้ย